โอ้ สวัสดีครับผมกับวันนี้ก็จะมารีวิวเกมเกมหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า Surgeon Simulator ครับ ก็ไม่เคยรีวิวกับที่ไหนมาก่อนนะเพิ่งมาเกมนี้เกมแรกของผมเลยนะฮะ ถือว่า เป็นครั้งแรกนะครับ beginner ครับกำลังฝึกหัดนะฮะในการรีวิวเกมนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกม Simulator ที่ เลียนแบบอาชีพหมอนะ หมออ้าวใครโทรมาวะ ใครโทรมาไอ้ยรับโทรศัพท์อ่ะ ยังไม่ทันหัดเล่นเลย รับยังไงเนี่ยโอ้ ฮัลโหล เฮ้ย นาฬิกาหล่นไปแล้ว เอ้ย อ้าวทำไมไม่มีใครพูดอะไรเนี่ยอ้าว เอ้ย เอ้ย อย่าหล่น อย่า โอ้ยหล่นไปเถอะ ช่างมันเลยครับ ใครโทรมาไม่รู้ สงสัยหัวหน้าแน่ๆเลย โทรมาทำไมวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงมันจะสอนเล่นนะครับผม ก็มาดูครับตัวอย่างเนี่ยจะมีการเล่นกดเมาส์ซ้ายเรียบอ้าวเฮ้ยดิสเป็นที่อะไรเนี่ยยังดูไม่จบเลย อะไรวะ โอ้ แล้วจะเล่นยังไงเนี่ย control ไม่ได้อีก โอ้ ตายตาย จับ เมื่อกี้เห็นว่ามันให้กดซ้ายจับ แล้วก็กดปุ่ม A ขอเหอะ เอาดิสเนี่ยทำไมใส่ไม่ได้วะ จับยากมากครับผม ถือว่า ต้องใช้ความอดทนสูงนะการเล่นเนี่ย อาจจะให้ใครมาช่วยเล่น มือติดกาวไม่ โอ้ พอครับเลิกดูครับ ก็วันนี้ก็มีปากกาครับวันนี้ผมก็มี นี่คือโต๊ะทำงานนะของหมอ เลียนแบบทุกอย่าง อันนี้จะเป็นไทลินอล500หรือเปล่าเนี่ย นี้ไม่ค่อยสบายครับ เสียงแหบๆนิดหน่อย ผมก็ อยากจะมารีวิวเกมเนี้ย เห็นมันน่าสนุกดีฮะ ก็ยังไม่เคยเล่นฮะ เห็นเคยดูคนอื่นเขาเล่นกัน ที่เพื่อนเล่นอะไรเงี้ย โอ้ เห็นเล่นแล้ว น่าเล่นวะ ไอเราใจตั้งแต่เด็กอยากเป็นหมอ แต่ก็ไม่ได้เป็น แรกจะเป็นหมอครับ เขาบอกหน้าไม่ให้ครับ แต่ใจรักครับ เลยเป็นร้องหมอลำสัก 2-3 เดือน ฟินเลยครับ แม่ยกตึม ผมหยิบปากกาได้แล้ว อ้าว วันนี้ผมก็จะสเก็ตภาพนะฮะ เฮ้ย ปากกามันหยิบยากเนี่ย ผมจะสเก็ตภาพแล้ว แล้วมันสเก็ตภาพยังไงเนี่ย กระดาษก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้ว เอาออกมาได้ไหมกระดาษเนี่ย ดึงยากจัง เมาส์นี่จับไม่ได้เลย โอ้ย เหนื่อยนะ ออกมาแล้วกระดาษผม เอ้า ทับปากกาอีก โอ้ เหนื่อยว่ะ โอ้ยโต๊ะทำงานเกะกะว่ะ ตกไปดิ อะไรเนี่ย ตกไปให้หมดดิ มีอะไรเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่มันที่เน้นใช่ไหม เน้นคำเนี่ย ผมใช้บ่อยตอนเรียนเนี่ย วาดรูปแมวเลยมั้ยเนี่ย เติมหลายสีเยอะดี ชอบไหม ก็ ลองมา paint ดู paint ไม่ได้ครับกะจะเขียนรายละเอียดของหมอซะหน่อย ไม่ต้องเขียนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวก main menu หลักนะฮะก็กด exit ก่อนไหมเนี่ย exit แล้วจะมาเข้ามาทำไมเนี่ย อ๋อแล้วกดเล่นครับ operation นะฮะกดเข้าไปปุ๊บ ดูครับโอ้โหมีรายชื่อนี่คือคนไข้ครับคนไข้คนแรก อันนี้น่าจะเป็นชื่อบ๊อบครับ ชื่อบ๊อบนะฮะ มันบอกไว้ว่าheart transplant ครับก็คือมันบอกให้เปลี่ยนหัวใจให้มันเนี่ย ก็ลองไปดูว่ามันเป็นอะไรของมันนะ เข้าไปแล้วเกมนี้ก็ ค่อนข้างจะเล่นยากบังคับอะไรก็ยากมาก โอ้ อะไรเนี่ย ตื่นเต้นจังเลย ขอลองหน่อยแล้วกันก็ก่อนอื่นนะครับผมจะใช้ประสบการณ์ที่จบมาจากเยลครับ มากว่า20ปีเลยนะฮะจบมาได้นะครับ20ปีนะครับ ก็มีคุณสมบัติทางด้านการแพทย์เยอะแยะไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาครับก่อนอื่นถ้าพูดถึงการผ่าตัดคนไข้เนี่ยมันต้องฉีดยานะฮะ จริงๆผมก็ เรียนมาเยอะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้สินะณจุดๆนี้ก็ต้องนำมาใช้ให้ได้โอ้เข็มฉีดยาจับ ทำไมจับยากจัง จับจีบแล้วจีบฟ้อนเล็บแม่งเลยสัตว์ โอ้ยนาฬิกาหล่นเป็นไรวะเนี่ย มือใช้ยากจังครับ นี่อะไรเนี่ย I love you อ่ะ I love you Bob I love you งัดคอเปล่าเฮ้ย บ๊อบมันคงงงครับ เฮ้ยนายชื่อบ๊อบใช่เปล่า อยู่นิ่งๆนะ เข้าใจเปล่าอยู่นิ่งนะบ๊อบนะ อย่างงงเนี่ยอย่าลนนะไม่ต้องตกใจอะไรทั้งนั้นหรอกบ๊อบ เดี๋ยวต่อไปจะดูแลเองนะ ก็ดูจากเกมนี้นะครับโหมีเครื่องมือเยอะทางด้านขวานี่ก็จะเป็นขวดน้ำขวดน้ำนี่เอาไว้ทำอะไรมันสงสัยเอาไว้หิวคนไข้ดื่ม ก็จับขวดน้ำมันจับยังไงวะเนี่ย จับยากจังวะ โอ้ยปัดไปนู่นละไปไหนมันจับจีบแม่งจีบฟอนเล็บลำมาลำบาแล้วครับนี่มาขาตัดคนไข้บ๊อบมันคนไม่ไหวกับผมเลยฮะเฮ้ยไม่เป็นไรบ๊อบนายรอดแน่บ๊อบนะ ใจเย็นๆนะบ๊อบนะรูปหัวมันให้กำลังใจอันนี้อะไรเนี่ยหัวใจอ่ะ โอ้ยหัวใจอ่ะน่าเล่นโอ้ย ทำไมจับหัวใจไม่ได้ สงสัยมันจะให้เปลี่ยนหัวใจครับก็ดูจาก คำสั่งมันเนี่ยตอนแรกที่คำบอกมาว่าให้ผ่าตัดหัวใจอันนี้เป็นผ้าไหมครับดึงผ้าออก ดึงไหม ไอ้ผ้ามันติดอ่ะ ดึง โอ้ยผ้ามันติดมือ ตอนแรกเราก็ต้องฉีดยานะครับเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยได้หลับลึกลงไปกว่านี้เนี่ย เข็มฉีดยาอยู่ไหนวะเนี่ย มันจะจับยังไง เข็มฉีดยาอะไรวะเนี่ยอะไรนี่แก้วไวน์อะตัวดูดอะไรเนี่ย ไม่รู้อะขึ้นมาก่อนแล้วกัน วืด ผ่ากระดูกแม่งครับ บ๊อบหน้าทางจะอกหักครับ สังเกตได้ว่าเลือดลดนะฮะ เลือดมันลดเรื่อยๆก็ต้องผ่า เฮ้ยมันผ่าไม่ได้มันเป็นอะไรเนี่ย ต้องขยับหน่อย บ๊อบอ้าวเฮียหล่นเฮ้ยบ๊อบไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่เจ็บนะบ๊อบนะ ใจเย็นๆบ๊อบใจเย็นๆไม่ต้องกลัวเราช่วยนายได้อยู่แล้วนายรอดแน่ๆก็มันหล่นไปแล้วครับหยิบยากครับ อันนี้น่าจะเป็นสว่านนะฮะ น่าจะเป็นสว่านนะครับ ก็ลองใช้ดูแล้วกันนะ ท่าทางจะหยิบยากหน่อย อะไรเนี่ย เลือดพุ่งเฮ้ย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 ทำไมเลือดมันลดอย่างนั้นเฮ้ยบ๊อบ เฮ้ยบ๊อบนายไม่เป็นไรแน่นะนายโอเคป่ะ โอ้ดูท่าทางนี่บ๊อบไม่ไหวเลยครับเลือดโอ้โหเฮ้ยบ๊อบใจเย็นๆดิ โอ้ยหยิบยากจังเลยโว้ย ช่างแม่งครับไม่เอาแล้วครับมิ้วเป็นอะไรในพิการอะไรเงี้ยเนี่ยทำไมมันหยิบยากจังเลย เฮ้ยบ๊อบเลือดมันลดไม่หยุดเลยอะ มันจะตายวะเนี่ย โอ้ยบ๊อบใจเย็นนะเราช่วยนายได้อยู่แล้ว นี่ก็ต่อกระดูกแงะมันแงะ แงะไป โอ้ยมันอะไรเนี่ยเราหล่นหลุดออกมาเกะกะปอดเนี่ยตอกมันเข้าไปตอก หูถู หูทุบ ทุบแม่งเลยนี่ ลากเขาให้ครับ บ๊อบ ถูถูเฮ้ยเลือดมันลดไวมากเลยอ่ะ ไวมากเลยอ่ะ ก็ อันนี้เราได้ปอดมาแล้วปอดบ๊อบเฮ้ยบ๊อบเป็นมะเร็งวะเนี่ยไม่ปอดดำๆวะ ฮะ โดนบุหรี่จัดเหรอปอดเหรอเก็บไว้ก่อนโยนใส่หน้ามันไป ท่าทางนี้ตอนนี้ก็เหลือมีดฮะ หัวใจอยู่ตรงไหนอ๋อเราเห็นหัวใจแล้วเห็นไหมเนี่ยกระดึบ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 อยู่เนี่ย ผมก็จะเริ่มการผ่าตัดแล้วเอามีดเนี่ยแหละ มีดหมอผมนี่ ผู้ชำนาญการทางด้านมีดหมอเลยขอบอก นะ มีดนี่ผมใช้บ่อยจริงๆว่ามันหยิบยากไปอะ ผมว่าน่าจะหาอย่างอื่นแทนดีกว่า แก้วครับอันนี้กาวหรือแก้วเนี่ย เฮ้ยมีดเนี่ยอยากได้อะหยิบยากมากเลย ขึ้นมาดิ อุ้ยหยิบไม่ได้อะ เอื้อ เลื่อยมัน เลื่อยมัน พลิกกัน เอื้อบ๊อบ ตายซะบ๊อบมึงอย่าอยู่เลยเฮ้ยบ๊อบกูขอโทษทำไมเลือดมึงลดอย่างนั้นอ่ะกูแค่จะเอาหัวใจมึงออกมาบ๊อบ โอ้ยตายตายตาย ฮะโอ้ย เอามีดเล็กก็ได้วะ มีดใหญ่ก็ไม่ใช้ไม่ดี เฮ้ยมีดเล็กทำไมจับยากจัง วันนี้ผมจะจับมีดได้ไหมช่วยลุ้นหน่อย ได้ละ จับจีบจับจีบเอื้อลากมาบ๊อบ นี่น่าจะเป็นเส้นอะไรนะ เซเลบซัมอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย เลือดมันสาดครับบ๊อบเป็นไรปะเนี่ย ยังสบายดีกินพาราหรอฮะเฮ้ย สบายดีไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง เราช่วยนายได้ก็ดูจากรูปเนี่ยบ๊อบก็ บ๊อบ ฝากลูกเมียเขาด้วย ขอไว้อะไรกับการจากไปของบ๊อบนะครับ ก็ณจุดนี้นะครับมีข้าวต้มฟรีเนี่ย ก็เชิญกินได้ทางประตูหลังนะครับ นำไปฝากบ้านได้ครับ เฮ้ยไม่เอาดีต้องช่วยใหม่ยังเล่นไม่สนุกเลยอะ อะไรเนี่ยโอ้โหตั้งใจเล่นมากเลยนะเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยได้เล่น โอ้โห ผมว่าต้องลองใหม่ครับบ๊อบคราวนี้นายต้องรอดจริงๆจริงๆนะ เราช่วยนายได้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวใจให้นายเอง เอาเลยแล้วดึงผ้าออกไปเลยครับ จุดนี้ผ้ารำคาญมากปัดไปปัดผ้าแม่ง เอ้ยมันหยิบยากมากเลยนะเนี่ย หยิบค่อยๆหยิบ คุมหน้าไว้ก่อน บ๊อบจะได้ไม่เห็นกับสิ่งที่เราจะทำนะครับกลัวว่าคนไข้จะ มีผลกระทบกระเทือนทางจิตใจนะฮะ ก็ปิดหน้าไว้เอาปิดไม่ได้ไอ้ผ้าเป็นอะไรเนี่ย ค่อยๆเลื่อนเลื่อนไป ติดกระดูก คุมหน้าไว้ นะบ๊อบนะ เอ้ยปล่อยดีวะปล่อย ปล่อย ปิดหน้าบ๊อบไว้แล้วครับคราวนี้คนไข้ก็จะ ค่อนข้างอุ่นใจกับเราเยอะนะฮะก็ดูจากเครื่องมือนะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ที่ผมเลือกใช้เมื่อกี้ก็คือค้อนนะฮะ เปิดกระดูกกันครับ ใช่ไหม ก็เอ้ยนาฬิกาเอามาทำไมจริงๆเป็นหมอนี่ไม่ควรใส่นาฬิกาครับเกิดไปหล่นใส่ ช่องปอดช่องท้องคนไข้นะ วนมันบิ๊กเกอร์แตกแตก เนี่ยครับก็ค่อยๆถูกระดูกมันออกมา กระดูกนะบอสท่าทางน่าจะเป็น อกหักมาเนี่ยท่าทางเนี่ย นะโดนผู้หญิงทิ้งเลยเดี๋ยวเราอะ บ๊อบไม่ตอบเลยเงียบตลอดอะผมถามอะไรเขาไม่เคยตอบเลยผมหรอก นะต่อเข้าไปครับต่อให้ละเอียด ไม่เป็นไรหรอกบ๊อบเดี๋ยวเราประกอบให้มาใหม่ได้ นายต้องเชื่อในใจเรา นะบ๊อบนะ อ๋อไอ้ค้อนหล่น เฮ้ยไม่เป็นไรบ๊อบ วันนี้จะได้เนี่ยผม ตั้งใจมากเนี่ยครั้งเนี้ย ก็อยากรีวิวให้เพื่อนๆดู ว่าคนเรามันมีความสามารถนะ บางคนอาจจะอยากเป็นหมอแต่เด็กอะแต่ไม่มีเวลาไป ไปเรียน ชีวิตอาจจะติดอะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนแปลงครับมาค้นพบตัวเองที่หลังโอ้ยติดมือผมติดฮะ นี่ครับ เลื่อยแม่งเลย ทำไมมันหมุนยากวะ จับจีบแม่งจับจีบ จีบแม่งเลยโอละนอ แม่ดูวงดาวเอ้ยพี่มาเว้าเอ้ยไม่ใช่ครับวันนี้มาผ่าตัด <laughs> มันไม่ใช่ครับมาทำอะไรนี่บ๊อบมันคงเอื้อมละอากับผมแล้วนะ ผมก็เริ่มใช้สว่านเดิมละ ยีใช้สว่านแล้วมันลุ่งๆไงมัน ได้แล้วบ๊อบ เสร็จกูแน่ โอ้ยมันเกะกว่ามีดอะปัดไปไกลดิ ตัดไป ดูกอะ ตัดมันเข้าไป ก็ไม่ยากนะครับค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะบ๊อบนะ หัวใจมึงนี่ซับซ้อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ๊อบเลือดสาดเลยว่ะ เฮ้ยบ๊อบ เลือดมึงสาดเลยนั่นแหละเฮ้ยลนเฮ้ยบ๊อบไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีอันอื่นอีก ยังมีสว่านเรายังไม่ได้ใช้เลย เนี่ยแหละ ของแรงของแรง เลือดสาดแล้วเมื่อกี้ใช้ทีอุ้ย อุ้ย อุ้ยบ๊อบ ลงไปหน่อยนึงนะ โยนทิ้งไปตอนนี้เราก็จะสังเกตนะครับว่าเราได้รื้อกระดูกของบ๊อบออกมาหมดแล้ว ต่อไปก็จะจับปอดมันทิ้งฮะปอดมึงออกมาปอด อุ้ยกระดูกมันอะไรเนี่ย ติดมือยังเลย จับไม่ได้อะ จับยากมากครับขอบอกว่าเกมนี้ต้องใช้ความพยายามสูงครับ ในเมื่อเรา ทำอะไรได้เราก็ควรจะทำตอนนี้เราก็หาอุปกรณ์ที่มันใช้ได้นะครับน่าจะเป็นแก้วน้ำเนี่ย นะ แก้วน้ำนี่ทำอะไรดี ใส่ไปเลยครับใส่น้ำไหมครับเผื่อบ๊อบมันเลือดออกเยอะถ้าทางจะช่วย บ๊อบ ช่วยบ๊อบไม่ได้ครับผม มัน ขอไว้อะไรกับการจากไปของบ๊อบนะครับที่ ได้อุทิศตัวให้เราได้ศึกษานะครับขอบคุณจริงๆเลยครับโอ้โหบ๊อบ เป็นคนที่ดีจริงๆนะครับ ผมได้ความรู้เยอะแยะครับจากศพของเขานะครับ ก็ ไว้เจอกันรีวิวหน้าดีกว่านะ ไปหัดเล่นมาก่อน เดี๋ยวก็จะกลับมาเล่นให้ดีกว่านี้หน่อย ก็ไม่รู้สินะว่าจะดีขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาให้โอเคครับผม ครับขอบคุณครับที่รับชมครับกับความกินเกรียนของผมนะครับผม ก็รอบหน้าเดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับรอบหน้าน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม